เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ในวันนี้เปิดคลิปมาแบบไม่มีเพราะว่าผมจะมารีวิวไฟประดับแสงสีก่อนออกงานวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นการเอาเครื่องไปตั้งนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปรีวิวไปจุดที่เขาอันนี้กันก่อนนะครับ ไป และนับจากนี้ก็คือไฟประดับแสงสีนะครับ พร้อมหรือยังทุกคน สาม สอง หนึ่ง นี่ท่านผู้ชม ไฟประดับแสงสีนะครับ ที่จะเอาไปออกงานนะ ก็อันนี้ก็คือไฟประดับแสงสีที่จะเอาไปออกงานนะครับ แล้วก็มีไฟรูปดาว อันนี้อีกนะครับ เป็นไฟดาว อันนี้เป็นไฟดาวจะเอาไปออกงานเหมือนกัน และอันนี้ใส่ลูกดอกทุกตู้แล้วนะ ตู้เบสนะครับ ใส่ลูกดอกหมดทุกตู้เตรียมออกงานละ พรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปตั้งนะครับ อันนี้ก็นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นไฟประดับ